รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อกับแชมป์ธีรพลครับเรามีนัดกันที่นี่คุณผู้ชมครับทุกวันอาทิตย์คุณผู้ชมจะทำอะไรก็ได้แต่ว่า 5 ทุ่มครึ่งเมื่อไหร่เจอกันที่นี่คุณผู้ชมช่อง 28 นะครับกับเรื่องราวกีฬามีทั้งดีๆมีทั้งไม่ดีแต่เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องใหญ่ที่ถ้าเกิดคุณใส่ใจแล้วชีวิตคุณไฉไลเลิศหรูแน่นอนเพราะว่าไม่มีบทเรียนไหนไม่มีวิชาใดเจ๋งเท่ากับวิชาชีวิตจริงซึ่งเราสัมผัสได้กับสุดยอดนักกีฬาตัวพ่อและตัวแม่ในโลกของกีฬานะครับวันนี้ต้องบอกว่าทั้ง3ช่วงเด็ดสุดๆช่วงสุดท้ายครับ พาไปเลสเตอร์คุณผู้ชมคงจะบอกโอ๊ยบอลอีกแล้วไม่ใช่ ถ้าพูดถึงฟุตบอลและอะไรก็ตามที่ถ้าเกิดผมทำให้คุณผู้ชมเดาออกก็ไม่สนุกวันนี้จะบอกว่าเลสเตอร์ไม่ได้มีดีแค่ฟุตบอลแต่มีอะไรดูให้ดีความภูมิใจแบบสุดๆของจิ้งจอกแทงลงหลุมนะครับส่วนคุณผู้ชมครับอีกหนึ่งเรื่องถ้าคุณต้องการจะเป็นตัวพ่อตัวแม่ไม่ว่าจะเป็นในวงการอะไรก็แล้วแต่ไม่ได้เฉพาะเจาะจง ว่าเป็นวงการกีฬานะครับคุณจะต้องรู้จักคำว่า appropriate นะครับ appropriate appropriate คำคำนี้ภาษาไทยแปลว่ากาลเทศะ กาลเทศะ เรื่องนี้คุณจะเก่งจะดังจะรวยจะหน้าตาดีแค่ไหนหากคุณเป็นคนที่ทำอะไรแบบไม่รู้จักคำว่า appropriate หรือว่า กาลเทศะ คุณสามารถจะดังและคุณสามารถจะดับวันนี้ในช่วงที่2จะมีทั้ง2ตัวอย่างของ2นักกีฬาซึ่งดังแต่ทำไมคนคนหนึ่งคนรักรักอีกคนหนึ่งเขาแช่งด่ามันทั้งประเทศ เดี๋ยววันนี้ มีคำตอบอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าช่วงแรก ผมจะต้องพูดถึงเรื่องของมวยก่อนนะฮะเพราะว่าต้องบอกว่ามวยในรุ่น Heavyweight ก็คือนักชกจะต้องมีน้ำหนัก 90 กิโลกรัมขึ้นไป ซึ่ง หลังๆมวย Heavyweight เนี่ยหลังจากจบยุคของไมค์ไทสันไปเนี่ย มฤตยูดำเนี่ยนะฮะที่ชีวิตเขาก็เต็มไปด้วยความดำทำอะไรแย่ๆเยอะจริงๆชีวิตควรจะดีกว่านี้นะฮะแต่ว่ามีแต่แรงแล้วก็ทำอะไรอาจจะไม่ค่อยได้คิดอาจจะไม่ได้กุนซือที่ดีๆสุดท้ายก็ กลายเป็นตัวโจ๊กนะครับที่ในสังคมเขาหัวเราะเยาะฉะนั้นอย่างที่บอกนักกีฬาวันนี้จะประสบความสำเร็จอยู่ต้องเก่งทั้งมือทั้งเท้าและ สมองครับคุณผู้ชมครับนักกีฬาตอนนี้ซึ่งเป็นตัวพ่อในการชกรุ่นเฮฟวีเวทเป็นชาวอังกฤษเขามีดีกรีเป็นถึงแชมป์เหรียญทองโอลิมปิกส์นะครับเขาชก 19 ไฟท์ชนะรวดผมไม่รู้เขาเป็นอะไรกับเบอร์ 9 นะครับเพราะว่าเบอร์ 9 ประเทศไทยอาจจะเป็นคำว่าก้าวหน้าแต่เบอร์ 9 สำหรับฝรั่งอาจจะไม่มีความสำคัญเยอะแต่เขาคนนี้เกิดมาผูกพันกับเบอร์ 9 ชกในรุ่นเฮฟวีเวทน้ำหนักต้องเลย 90 กิโลกรัมชก 19 ไฟท์ยังไม่เคยแพ้ใครไฟท์ล่าสุดคุณผู้ชมครับชกในสนามซึ่งมีคนดู 90,000 คนซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดในรอบ 90 ปีเต็มไปด้วยก้าวชีวิตของเขาก้าวหน้ามากๆนี่คือนักชกตัวพ่อซึ่งช็อตอัปเปอร์คัตแบบนี้กำลังเป็นที่พูดถึงว่าวันนี้ แอนโทนีจอชัวเป็นตัวพ่อ วงการ มวย
วงการมวยโลกเตรียมยกตำแหน่งตำนานตัวพ่อคนใหม่ให้กับแอนโทนีจอชัวนักมวยรุ่นน้ำหนักเกิน 90 กิโลกรัมหรือเฮฟวีเวทวัย 27 ครองยักษ์ด้วยส่วนสูงถึง 198 เซนชาวอังกฤษผู้ที่เคยคว้าเหรียญทองในมหกรรมกีฬาโอลิมปิกในรุ่นน้ำหนัก 91 กิโลกรัมหรือรุ่นซูเปอร์เฮฟวีเวทเมื่อปี 2012 เพิ่งก้าวเข้ามาเป็นนักมวยระดับมืออาชีพได้เพียง 4 ปีสร้างประวัติศาสตร์ไว้ที่ขึ้นชก 18 ไฟท์ชนะทั้ง 18 ไฟท์และเป็นการชนะน็อกทั้งหมดครองตำแหน่งตัวพ่อเจ้าของแชมป์สหพันธ์มวยนานาชาติและเมื่อปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมาท่ามกลางแฟนมวยกว่า 90,000 คนที่สนามเวมบลีย์ประเทศอังกฤษนี่คือศึกประวัติศาสตร์กับการท้าชิงถึง 3 เข็มขัดทั้งแชมป์สมาคมมวยโลกรุ่นเฮฟวีเวทแชมป์สหพันธ์มวยนานาชาติและแชมป์องค์กรมวยนานาชาติระหว่างตัวพ่อจากอังกฤษแอนโทนีจอชัวกับวลาดิเมียร์คริชโก ตัวพ่อร่างยักษ์อดีตแชมป์3สมัยจากยูเครนไฮไลท์คือช่วงเผด็จศึกในยกที่ 11 เมื่อตัวพ่อแห่งเกาะอังกฤษปล่อยอัปเปอร์คัตเข้าปลายคางของคลิชโกพร้อมกับรัวหมัดชุดใหญ่และไม่ว่าตัวพ่อแห่งยูเครนจะลุกขึ้นมากี่ครั้งแอนโทนีก็รัวต่อไม่ยั้ง
Нет пока точно попадаем. Корпус, голова.
Пропускает, пропускает удар за ударом.
Все останавливает.
จนกระทั่งผู้ตัดสินต้องสั่งยุติการชกครั้งนี้ทำให้แอนโทนีโจชัวคว้าทั้งแชมป์สมาคมมวยโลกรุ่นเฮฟวีเวทแชมป์สหพันธ์มวยนานาชาติและแชมป์องค์กรมวยนานาชาติพร้อมทั้งสร้างสถิติชนะเป็นไฟท์ที่ 19 ติดต่อกันเป็นตัวพ่อผู้ไร้พ่ายและบรรดาแฟนๆจากทั่วโลกต่างลงความเห็นว่าช็อตอัปเปอร์คัตของแอนโทนีนั้นคือช็อตที่งดงามที่สุดในวงการมวยสามารถเทียบรุ่นใหญ่อย่างหมัดของไมค์ไทสันช็อตของมูฮัมหมัดอาลีที่กำลังยืนข่มคู่แข่งหรือแม้กระทั่งหมัดน็อกของแมนนี่ปาเกียวได้อย่างสบาย
โอ้โห อนาคตนี่สุดยอดนะครับ 19 ไฟต์ยังไม่เคยแพ้ใครรับเงินไปประมาณ 600 กว่าล้านบาท อนาคตของนักชกอังกฤษคนนี้น่าจับตามองและเขาเป็นคนฉลาด เขาไม่รีบที่จะโกยเงิน เขาบอกว่า เขาจะขอชกอีก 10 ปี แต่จะชกปีละ 2 ไฟต์เท่านั้นนะครับ นั่นคือตัวเลขนะครับที่ออกมาจากเขาคนนี้นะฮะ